สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาประกาศกระทรวงสาธารณสุข ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 ปีพ.ศ. 2565 ซึ่งเขาได้ออกประกาศนะครับ โดยลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 17 มีนาคม 2565 และมีผลใช้บังคับในข้อ 2 นะครับ ใช้บังคับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็คือมีผลตั้งแต่ 18 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปนั่นเอง ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยหมายถึงอะไร ข้อมูลส่วนบุคคลก็หมายความว่าข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวบุคคล เช่น ชื่อ ที่อยู่ เพศ สัญชาติ ประวัติสุขภาพ ประวัติที่อยู่อาศัย หรือประวัติการทำงาน บรรดาที่มีชื่อของผู้นั้น หรือมีเลขหมาย รหัส หรือสิ่งบอกลักษณะอื่นที่ทำให้รู้ตัวผู้นั้นได้นะครับ ซึ่งได้มาจากการเฝ้าระวัง การสอบสวนโรค การแจ้ง หรือการรายงานตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพ และโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช 2562 นี่เป็นความหมายของคำว่าข้อมูลส่วนบุคคล